เท่ไหม
พ่อเธออะนะเขาเริ่มไป
เท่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  ถามว่าเท่ไหมเดี๋ยวทำมืองี้
ความรัก ความรักรู้ฉัน หรือกำลังดี จะถามให้ชัดชัดไปหรือไว้ติดตามตอนต่อ
ยังเบอร์แต่ภาพเธอมันชัดเลยชัดมากค่ะมันความรักหรือความ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เหรอคะ
แค่
เป็นช่วงเก็บตกยูนิตสถานะ ไปทำบุญซะบ้างนะ ไปทำบุญถวายสังฆทานซะบ้างนะ
เบลอมาก
จริง
เพราะว่า
ของจริง
เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับยูนิตนี้ก็คือ
วางห่างนะกูมีเข้ามานี่ไม่
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลยชัดมากครับ วางวางหัวใจ ตอนนั้นดีมากเลยนะ
คลิปนี้ดีสุดแล้ว
คลิปนี้ตั้งแต่เดือนไหนนะ
ตั้งแต่มิถุนาค่ะนี่พฤศจิแล้ว
ไม่รอถึงธันวา ให้มันครึ่งปีพอดีไง
ก็คือเราตัดผมให้โมเมตัดประมาณ3 รอบแล้วตัดทีไรไม่เคยได้เต้นสักที
แล้วจะยัง
นี่คือตัดให้แล้ว
ไอโฮเหมือนครูแอโรบิกอ่ะ
จากเพื่อนเป็นแฟนหรือเปล่า
เกลียด
เราละครสนิทมันมากไปเน็ตอยู่กำลังดี จะถามให้ชัดชัดไปหรือไว้ติดตามตอนต่อไปดี ความรักไม่ใช่ความคิด
กันมาแล้วค่ะ กรีดออกมาหนึ่งที พูดเล่น
พี่เหมือนจะหวานเนี่ย
เอาคุณก็ออกไป เออก็ออกเดียว
ความรักนี่แหละ
พบก้อนหนึ่ง ก้อนผม
มันธรรมดาไหม
พี่เคยไป ไม่ได้จริง ท่อนไหนที่พี่มากับโมเมอ่ะ คือพี่ห่างจาก
ตอนนี้ก็คือเป็นมีมที่แบบว่า หนึ่งเวลาแต่หลายเหตุการณ์นะ <laughs> โฟกัสอะไรอะ <laughs> ไม่มีใครคุยเรื่องเดียวกันเลย
เข้าวันนั้นก็ได้นะเพราะว่าถ้าแพ็ค
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เต้นนาน หลายเดือนแล้ว
หน้าเบี้ยวหน้าเบี้ยว
เหมือนพี่กระโดดตบ3 นาทีติดกัน
เปรียบเทียบแย่มาก
เพราะอะไรเอ่ย
โอ้ยฮุ้งแต่ตัวฮุ้งอะเสียงเข้ากับหน้าฮุ้งเลยอะ เสียงผู้ชายอะ
จะมีแอบดูไกลๆเจอ เหนือปะ พี่กันร้องว่าไง
เริ่มว่าอะไร
นี่เรา
นี่เรามันโคตรสนิทมันมากไปนิดหรือกำลังฟิ
มันอะไรนะ
จะถามให้ชัดชัดไปหรือไว้ติดตาม
ติดตามตอนต่อไปดี
ท่อนนี้ว่าไง
แต่ว่า
คือถ้าเกิดเข้ากับเพลงอะร้องถูกหมดเลยแต่พอจู่ๆถามว่าร้องว่าอะไร
วิกเตอร์ท่อนวิกเตอร์แรปว่ายังไง ท่อนวิกเตอร์แรปว่าไง
เบลอมากอะเหรอ
ท่อนแรกหรือท่อนสองท่อนสอง
ท่อนสอง
เบอร์มากจริงตอนเนี้ย
อ๋อที่ใช่ไหมในความรักกลายเป็นความรักมาให้เป็นที่รักเราแค่ว่าสักมีเกียรติ
เหมือนท่องหนังสือเรียนอะ
สถานะยังเบอร์เบอร์แต่
ย่อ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 แต่ว่าเบอร์ค่ะ
เธอ
แต่
วันนี้ฮุงพูดคำว่าย่อไปกี่คำ
รอบหนึ่งห้า
ย่อนะย่อนะ
ยอดห้าหกเจ็ดเบอร์เบอร์
ย่อ
แต่มันชัด
ย่อ
ชัดมากครับ
ย่อย่อ
อ๋ออันเนี้ย อย่าลืม
มันพูดย่ออีกแล้ว
นั่นแหละแต่ว่าย่อย่ออะไรยืด ย่อย่อตื่นตาย่อ
เฮ้ย สถานะ ยังเบอร์เบอร์แต่เธอมันชัดเลย PROXIE เป็นแบบ อย่างเงี้ย ปัดปัดไม่เอาลงนะไม่เอาลง
เฮ้ยเฮ้ยแมนแมนครับแมนแมนครับดีดี
เกาห้าอย่าตีกัน
ทำงี้
เออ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 
ถึงมันยัง ถึงมันยังเบอร์เบอร์
ที่มันยังเออมันก็ยังมันก็ยัง
ก็เบอร์จริง
ยังนะค่ะ
สงสารไปด้วยเหรอ
ถึงมันยังเบอร์ยังไม่ไปโอเคถึงมันยัง
ไม่
ฮะ มีอะไรถูกบ้างเนี่ย
ช้าๆใจเย็นใจเย็น ถึงมันยังห้าหกเจ็ดไปถึงมันยัง กางออกข้างล่างหน่อย กางออกข้างล่างหน่อยแล้วก็
เฮ้ยครูคนนี้น่ากลัวอ่ะ
ตื้อดื้อย่อและยืดนะ ย่อและยืด
ก็เปลี่ยน
ตูดูดูเออแป๊บนึง เนี่ยมันยืนอย่างนี้จริงเหรอใช่ตรงนี้โหมากเลยนี่ค่ะรอดูแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
อยู่ระหว่างสองคนนี้ ใช่แต่ว่าคนเนี้ยต้องบังขา
คนเนี้ย
ใช่กันต้องบังขาพี่ฝ่า ใช่
ขายาวมากไม่ต้องย่อเยอะก็ได้
พี่ยืนอย่างนี้ เออแล้ว
โอ้โหรักกันเกิน
เธออาจจะออกมาอีกหน่อย เออแบบไม่ได้บังเออแบบว่าบังเพราะว่าระหว่างคนเนี้ยโมเมยืนอยู่โอเคนะ
แต่มุมนี้
ย่ออีกย่ออีก
ไม่ใช่ เอามุมนี้เอามุมนี้
อันนี้ก็ยืดบนเนี้ย
แย่
ยืดบนเนี้ย
แย่
อันนี้ย่อลงมาเลย
แย่
ครับเสร็จแล้วตอนวาดแขนนะ ใช่ไม้ต้องระวังว่าพอไม้วาดมาแขนไม้ มันหมุนตรงลงแบบ
อะไรวะ คุยก่อนอะไร คือเสียงฮุงอะ
ทำอะไรอ่ะ เนี่ย
ไม่คนละสูง คนละสูง
ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยน
มันไม่เรียกใครเลยวะ
ไอ้บ้า
เบอร์ของจริง
อันนี้คือคุณตั้งใจทำอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้หรอ มีนิ้วโป้งเหรอ
พี่
น่ารักใช่ก็เห็นพี่หงทำแบบนี้ไม่ได้
ก็เลยถามว่าตัวพี่กันทำแบบนี้เหรอ
แต่นี่ก็เอ๊ะน่ารักเลยแบบนี้ไม่กับมาไม่กับ
ลองรันแบบเก็บไม่ทันเก็บมาเก็บเอา
รัน
ก็
ไม่คนละเก็บคนละเก็บ
หลังจากหมุนวง
เออเหรอ
เป็นอันนี้
โอ้นิ้วโป้ง
เออรู้แล้วรู้แล้วกูพ่อไหม
อะไรวะ หัวใจ
จากเพื่อนเป็นใจ
มัน
เก่งมาก
เราไปเรื่อยเอาจริงนะแต่ร้องเพลงเราไม่เคยร้อง
เพลงภาษาไทยนะคะ แล้วมึงลงลึกไหม กูอยู่คู่มึง
เหมือนเราอยู่หน้าพี่ขวา
ใช่อยู่ไหนนะ
เพราะว่าเขาให้เอง นี่แหละก็ต้องเข้าเราในการ
ตรงปะ
อุ้ยขอชา
มันไม่ ก็เลยฟิลว่า
ให้มีความเด่น
จากเพื่อนเป็นแฟนเลยปะ
วันนี้คือ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ ถ่าย PROXIE
ข้างๆคือใครเอ่ย
cover เป็นก่อน
หน้าค่อนข้างอิ่มสุข ใช่
ยิ้มเป็นตัวเอง
ไปทางนี้ดีกว่าอาจารย์เอ๋
เพราะว่าไบแอด
ไม่ใช่
ถูกไหม พี่ดำครับ มีใดไหมครับ
ใดไม่มีดิในเนี้ย
แล้วนั่งทำผมตั้งนานแล้วเมื่อกี้นั่งพูดใช่ป่ะแจ้งงานลูกค้านี่เลย อ้าวนี่กันดั้มเหรอ ตั้งนานไม่
นั่งอยู่นานมากเลย
นายน้องว่ามันจะล่วงใน3 2 1มันไม่มีใดอ่ะเราอยู่บนเวทลุกไม่เป็นไรหรอกวิกเตอร์แปลว่าอิสระไป เพื่อนเป็นแฟนเลยปะ
ไกล ไม่พี่แววตัดขา
ตัดขา อันนี้คือมิวซาเอะนะคะทุกคน
แต่ว่าเต้นได้
ทำไมมันยาวขนาดนั้นน่ะ เอเนจีเกินร้อย หงนำแถวอ่ะ
พี่กิฟพี่กิฟ
เมื่อตากล้องของคุณเต้นเป็นเหมือนกันนะฮะ
ไม่เห็นด้วยว่าอยู่ตรงนี้โดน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 อยู่
สู้ๆนะ เย้
Speed จ้า and action.
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย ชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่เธอยอมรับแค่เธอยอมรักก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ
แจม
แจมบอกว่าสู้ๆนะเด็กๆ
เด็กเด็กเด็กๆเหรอ
พี่แจมมันจะบอกเลยนะเพื่อนพี่อยู่นี่กัน3 คน พี่จะบอกอะไรให้นะเพื่อนแจมไม่ได้มีสักคน
แจมบอกว่าดีใจนะที่95ยังเต้นกันไหว
ใครเต้นไหวเหรอ
เฮ้ย
ไหนเห็นปะเนี่ยคนเนี้ย
เดี๋ยว
รู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก
กำลังนี้แหละ
ทำไมโดนล่ามอ่ะ พี่ดีมดื้อเกินไปอ่ะ
พี่ต้องจับโมเมไว้อะ
โมเมจับพี่ถูกแล้ว
คือรอบไทเกอร์วิ่งปิดไฟ ไม่ได้วิ่งปิดไฟเลย
อย่า hyper นะอยู่นิ่งๆนะ
ไป
บ้านไหนเนี่ย
คนบ้านเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์พูดภาษาอะไรคะ
ภาษา
อีสาน
ทางเหนือ
เป็นยังไงอ่ะ
คำว่าว่าวอ่ะใส่อีสานมันว่าว
ว้าว
บ้านหนูจะเรียกเว้า
ว้าว
เป็นไม้โทเป็นไม้เอก
อย่าเว้าอย่างคำว่า กินข้าวยัง
ขิมกินข้าวยังภาษาอีสานพูดว่าไงนะกินข้าวแล้วไป ไปหรือยังแปลว่ายัง
ไปคือยังเหรอ
ของหนูก็จะเป็นกินข้าวยัง
ก็อีสานแบบตัวแม่ไงกินข้าวแล้วไปกินข้าวแล้วพ่อเจ็บอุทานว่า
อ๋อใช่ เออ
เหมือนกันอันนี้คือสากล
อีสานแบบ 100% แบบคูณ 100% นะเอ๊ะ
แล้วเออนี่คือเท่าไหร่50หรอ
เออ900แต่ว่าคูณ100คือ
เอ๊ะ
ท่อนดำดีมากเลย เบอร์มาก
เมื่อตากล้องคุณตัวเล็ก ก็เลยต้องใช้เก้าอี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน มิติใหม่ของการถ่าย
ติดมิวจะตกเรือมัน
ไม่รู้ อินถกเส้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ตอนนี้ติดแล้ว
ก็ยังไม่ใช่แฟน สู้ๆทุกคน
ลองใหม่เอาใหม่เอาให้ถูก
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ เย้
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่แฟน เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
เห็นหน้าเพื่อนยัง
ไม่ให้เล่นกับ2,000
ก็มิวไม่เล่นด้วย
เล่นกับพี่แม่บ้างอีกหนึ่งแต่ว่าเป็นมีเล่นกับคนที่เขาโตแล้วน่ะ
พี่โตแล้ว
อีกหนึ่ง สอง
โดนโดเลย
ไอฉันก็หัวแต่ว่า
ทำอะไรกัน
มาก
อันนี้ก็เบอร์มากตั้งแต่เมื่อกี้
มาเธอรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก ยังแต่เธอมันชัด ชัดมากค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อย่ามาเต้นก่อน มาเต้นก่อน
วุ่นวายมากตอนนี้ ถ้าให้ใส่ซับก็คือใส่ไม่ถูกแล้ว
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไอกี่ถึงใช้เวลาในการคัดฟุตประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะตัดออกมา พี่ฉอยบอกว่าวุ่นวายเหลือเกินไม่รู้จะตัดเนื้อหาอะไรไปลงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหงไฟเปลี่ยน ไฟแดง
เล่นไหมเล่นไหมเอฟ
A it's the red light.
จากเเป็นแฟนเลยปะ
ไม้แขวนเสื้อ
แคทเธอรีน ไม่ใช่
ไม่ได้นะ มีใครมีสติไหม
เงินก่อนนะคะพี่เสียเงินกี่บาทแล้วกับหนู
แล้วเดี๋ยวก็เหนื่อย
ไม่เดี๋ยวก็เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
มีเดียมอีกหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บ
อย่าสมาธิสั้น expression ดีๆงับปากชัดๆนะคะซับเหงื่อ
ไอเหี้ยพี่
เอาเสื้อไปไหนแล้ว
อยู่กับพี่ดิว กันดำ แล้วเมื่อกี้มันเดิน เสื้อไปไหนอ่ะ
เราตัวยาวมาก เราตัวยาวมากแล้วขิมอ่ะถอยถอยถอยพอๆกับเราเลย
เพราะว่าสูง
เราเพิ่งเต็มที่เรา
ตะก้อย ตะก้อย
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรเธอได้เป็นเธอคนเดียวทั้งใจ แค่ยอมรับแค่ยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ
เลิกกองยัง
เลิกเถอะ จากนี้ก็ editor สู้ๆนะคะ
ใครตัดอ่ะ
เย้ ก็อัดคลิปจบแล้วนะคะกับเพลงสถานะเบลอโดยวง PROXIE ก็นะคะอย่าลืมติดตามที่ช่อง YouTube 1TRACK
ใช่ค่ะ
ใช่ ใครดูแล้ว ดูอีกแชร์ให้เพื่อนเยอะๆนะคะแชร์ให้พี่ติ๊กเห็นก็ได้ค่ะขอบคุณ PROXIE นะคะที่ทำผลงานดี
เราก็มีโอกาสอยาก PROXIE เหนื่อยเกินไปก็เปลี่ยน
ดังกว่านี้ดังกว่านี้
สเก็ตบอร์ดโอกาสหน้านะผลงานหน้าของ PROXIE นะคะขอให้เปลี่ยนบล็อกน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนคนร้องใหม่ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนบล็อกแล้วออก
ใช่แต่ว่าเพลงดีแล้วก็ท่าเต้นดีมากๆเลยพวกเราชอบมากๆขอบคุณมากๆนะคะ
สมกับชื่อเพลง
สถานะเบลอเพราะว่าเราเบลอมาก
เสร็จแล้ว bye bye
อย่าลืมไปดู จบคลิปนี้แล้วก็ไปดูอีกรอบหนึ่งโอเค บ๊ายบาย
เป็นอะไรอ่ะ
กูไม่เข้าใจ ก็ทำ ของกูอยู่ดีๆ ทำตามกู
เด็กๆเดี๋ยวจะถ่ายแล้ว อย่าอยู่ด้วยกันอีกนะ